แล้วก็เลือกไปที่ PC 2 แบบนี้นะครับ มันจะต้องได้แบบนี้นะครับ IP address ตรงนี้จะต้องมีคำว่าทับ 24 ตามหลังทั้ง 2 ตัว เป็น subnet mask subnet mask ก็คือช่วง network ในการแบ่ง mask IP อยู่ที่ว่าเราต้องการจะแจก IP ให้กับเครื่อง client เท่าไหร่นะครับ ในมาตรฐานทั่วไปเราจะใช้ในส่วนของ Class C Class C ก็คือชุดที่เป็น 192.168 เนี่ยจะเป็น Class C ทั้งหมด ถ้าเป็น Class D จะเป็น 172.16 นะครับ แล้วถ้า Class A เนี่ยจะเป็นหมายเลข 10 ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขครับ เผื่อบางท่านนะครับ อาจารย์บางท่านนะครับ ปกติเนี่ยเราจะใช้ IP ชุดนี้ที่เป็น IP private เราควรจะใช้ Class A Class B Class C เนี่ยเท่านั้นนะครับ บางที่ดันเอา IP Public ครับ มาใส่ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยอาจารย์จะเจอปัญหาว่าเหมือนโดนผีหลอก บางเว็บอาจารย์อาจจะเข้าไม่ได้ก็ได้นะครับ วันนี้เข้าได้ พรุ่งนี้อาจจะเข้าไม่ได้ก็ได้ หรือบางแอปพลิเคชันอาจารย์ใช้งานอยู่มีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าตัวอุปกรณ์เราเตอร์เราเนี่ยมันงงเอง งงตรงที่ว่า อ้าว IP ข้างนอกก็เป็น IP จริง แล้วมีโอกาสไปเจอ IP เบอร์เนี้ย เบอร์เดียวกันเนี่ยเรา fix ไว้ในเราเตอร์เราเอง และปลายทางก็ดันเป็น IP range ในชุดนี้นะครับ มันจะมีปัญหานะครับทีนี้ถ้าเรากำหนดตรงนี้เสร็จ อีกอันนึงนะครับ เราจะไปทำการกำหนดในส่วนของ DNS นะครับ DNS เราไปที่เมนู IP แล้วก็เลือก DNS สังเกตนะครับ อาจารย์จะเห็นเลยว่าในส่วนของการ configuration เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต จบที่เมนู IP ทั้งหมดนะครับ อยู่ในเมนู IP อันเดียวเลยนะครับ เราเลือกไปที่ DNS ตรงเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราสามารถคลิกไปตรงกรอบตรงนี้ แล้วเราก็กรอกนะครับ DNS แบบ manual เข้าไป ในนี้ผมจะใช้ Free DNS ตัวแรกก็คือในส่วนของ DNS ของ Google ก็คือ 8.8.8.8 เสร็จเรียบร้อยนะครับ อาจารย์ลองดูตรงนี้ มันจะมีปุ่มเล็กๆนะครับ ด้านล่าง กดครั้งหนึ่ง มันจะเพิ่มตารางขึ้นมา กันเหนียวนะครับ เพราะนะครับ ถ้าเราใส่แค่ตัวเดียวเกิด DNS server ตรงนี้มันเสีย มันจะได้ไปอ่านบรรทัดที่ 2 ต่อ ทีนี้กันเหนียวเลยครับ อันแรกเราใส่เป็น Google ละ เกิดสมมุติ Google ล่ม สมมุตินะครับ บรรทัดที่ 2 ผมจะใส่เป็น Cloudflare แทน Cloudflare ก็คือ 1.1.1.1 เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัว Dynamic Server ชุดนี้นะครับ จริงๆ ช่องนี้มันจะเป็นช่องที่แสดงค่าในกรณีที่เรารับอินเทอร์เน็ต จากข้างนอกมานะครับ รับอินเทอร์เน็ตเข้ามาหาตัวอุปกรณ์ Mikrotik Router เราเนี่ย มันจะโชว์ตรงนี้เป็น Dynamic IP ให้เราอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวมันจะมีขึ้น เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันขึ้นยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Use DOH Server เราจะเห็นว่าทุก ตอนหลังเนี่ยครับโปรโตคอลแต่ละตัวจะเริ่มเข้ารหัส DNS ก็เหมือนกันครับ DNS ก็เริ่มที่จะเข้ารหัสแล้ว Default ของ DNS พอร์ต DNS ก็คือพอร์ต 53 มันยังไม่มีการเข้ารหัส มันยังสามารถที่จะทำการ Wireshark นะครับ จับได้ packet ทุกอย่างจับได้หมด แต่ถ้าเรามาใช้ตรงเนี้ย มันจะลดในส่วนของ การที่เราที่แฮกเกอร์จะจับเราได้เนาะ เกี่ยวกับเราเข้าเว็บไซต์ตรงนั้นตรงนี้นะครับ อีกอันในส่วนของการ allow remote request เมนูนี้นะครับ เวลาเราเอาไปใช้งานจริงที่เรามี IP public ถ้าเราติ๊กตรงเนี้ย หมายความว่าเราจะยอมให้อุปกรณ์ Mikrotik เราทำหน้าที่เป็น DNS server พูดง่ายๆก็คือ คนข้างนอกเขาสามารถมายืมเราเตอร์เรา ในการทำการประมวลผล DNS ถ้ามองง่ายๆนะ ถ้าเราเปิดไว้นะครับ เราต้องไปทำ policy เพิ่มก็คือบล็อกในส่วนขา เข้า ไม่ให้มาใช้ DNS ผ่านตัวอุปกรณ์ Mikrotik เรานะครับ แต่เราต้องติ๊กไว้แหละนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ติ๊กไว้เนี่ย เดี๋ยวในกรณีที่เราใช้ในการทำระบบ Authentication มันจะไปเด้งหน้าล็อกอินครับ เพราะว่ามัน resolve DNS ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ติ๊กไว้ จากนั้นกดโอเคครับ เราเสร็จไป2 step ละนะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มในส่วนของการทำ DHCP server นะครับ มาที่ IP เหมือนเดิมนะครับ เมนูเดิมเลย แล้วก็เลือกในส่วนของ DHCP server ครับ สังเกตว่านะครับ ในส่วนของ DHCP server เนี่ย มันมีหลาย ๆ แท็บมากนะครับ ด้วยความที่ Mikrotik บอกว่าอยากจะให้นะครับ เราทำการ Setup เนี่ยง่ายที่สุด มันจะมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งที่เขียนว่า DHCP Setup เห็นไหมครับ เราคลิกที่ DHCP Setup ได้เลยครับ มันจะเป็น wizard สำหรับทำการ configuration ให้เรา เสร็จเรียบร้อยตรงช่องนี้นะครับ เมื่อกี้เราทำอยู่ทั้งหมด 2 interface ที่เป็น Virtual ที่เราเอา IP ไปแปะไว้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ PC 1 ก่อน แล้วกด next ครับ ตรงนี้เป็นการนะครับย้ำเราเฉยๆว่าค่าที่เรา config ไปตอนนี้ถ้าเป็นในส่วนของ Network เป็น IP เบอร์นี้จริงไหมนะครับ ซึ่งมันก็คือถูกต้องแล้วแหละนะครับ เป็นเบอร์เนี้ย 10.0/24 ก็คือ Network ชุดนี้ กด next ไปอีกทีนะครับ เขาให้ confirm ว่า Gateway ที่จะใช้งานคือเบอร์นี้ถูกต้องไหมนะครับ ก็คือถูกต้อง กด next อีกครั้งนะครับ ชุดนี้เป็นช่วงการกำหนดในส่วนของ Range DHCP หรือ Range IP ที่เราจะแจกให้กับตัว Client ที่เราจะใช้งานนะครับ ให้เขาใช้งาน โดยทั่วไปนะครับ ผมจะทำการเว้นชุดข้างหน้าไว้ อันเนี้ยมันไม่ได้เว้น เบอร์ 1 ถูกใช้เป็น Gateway Server ไปละ เป็น Gateway ในส่วนของตัวเราเตอร์ไปนะของเราเนี่ยไปละ เบอร์ 2 เขาบอกว่าจะสตาร์ทตั้งแต่เบอร์ 2 จนถึงเบอร์ 254 แต่ผมบอกว่าผมจะไม่ให้มันแจกเบอร์ 2 ละนะครับ ผมจะให้มันแจกตั้งแต่เบอร์ 21 ไป ความหมายก็คือตั้งแต่เบอร์ 2 จนถึงเบอร์ 20 จะไม่ถูกแจก IP ให้ใช้งาน ผมเว้นไว้ในกรณีที่เผื่อบางโรงเรียนนะครับ มีการติดตั้งในส่วนของพวกสแกนลายนิ้วมือ กล้องวงจรปิด หรือนะครับปรินเตอร์ที่ต้องการ fix IP นะครับ เราก็จะได้ใช้ IP range นี้แหละนะครับ ตั้งแต่เบอร์ 2 จนถึงเบอร์ 20 ในการ fix IP ให้กับอุปกรณ์ จากนั้นเรากด next ครับ ถามยืนยัน DNS อีกรอบ ก็กด next ไปนะครับ เราใช้เบอร์นี้แหละถูกต้องแล้ว จากนั้นนะครับ ในส่วนของตัว lead time เดิมนะครับ เขากำหนดไว้แค่ 30 นาที ค่าตรงนี้คือค่าอะไรนะครับ ค่าตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นค่าในส่วนของการที่ให้เราครอบครอง IP ไว้ใช้งานนั่นเองนะครับ โดยเวลาที่เรากำหนดตรงนี้นะครับ หลังจากเราได้รับ IP ใช้งานไปแล้ว จะเริ่มทำการนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราตั้งแค่ 30 นาที นั่นหมายความว่าเราสามารถเป็นเจ้าของ IP เบอร์นั้นน่ะครอบครองได้แค่ 30 นาที พอครบ 30 นาทีเนี่ย ตัวระบบเขาจะเรียก IP คืน เพื่อที่จะเอาไปจ่ายให้กับคนอื่นต่อไปใช้งานต่อนะครับ ตรงเนี้ยถ้าให้ผม config เนี่ย ผมจะ config ตามเวลาที่อาจารย์ใช้งานในโรงเรียนเลยนะครับ ผมจะใส่ไว้ประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่ง ผมเปลี่ยนหน้าด้านหน้าเป็น 7 นะครับ 073000 แบบนี้นะครับ ก็คือได้ IP ไปแล้วอาจารย์ครอบครอง IP เบอร์นี้ไปทั้งหมด 7 ชั่วโมง 30 นาที
ได้เลย
ถ้าครบ
เอาสัก5 นาทีก็ได้ อะไรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องครับ เอาตามนี้แหละ
เอาจริงอ่ะ
เดี๋ยวไปใช้งานจริงใส่ 5 นาที เดี๋ยวเกิดเรื่องอีก บอกวิทยากรในแลบบอก 5 นาทีนี่หว่า <laughs> ประเด็นครับ
เราจะได้รู้ว่าหลุดเป็นยังไง
ถ้าเราตั้งเวลาตรงนี้ น้อยนะครับ มันจะมีปัญหาว่า เรากำลังใช้งานอยู่ครับ Client กำลังใช้งานอยู่ เขาเรียก IP คืนไปละ ใช้งานอยู่ดีๆ อ้าว อยู่ดีๆ ใช้ไม่ได้เฉยเลยนะครับ เพราะว่า IP ถูกแจกไปให้กับคนอื่นซะแล้วนะครับ กด next อีกทีนึงนะครับ เขาจะบอกว่าตอนนี้ทำการ set up ในส่วนของ DHCP เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมทำอีกอันนึงนะครับทำ PC 2 ด้วย ทำเหมือนกันเลยนะครับ รอบนี้ก็ next อย่างเดียวนะครับ
จริงๆนะ
Next อย่างเดียวเลยนะครับ จะได้ 2 อันแบบนี้นะครับ กดที่ DHCP Setup ครับ แล้วก็เลือกไปที่ PC 2 นะครับ เสียบ 20 เหมือนกันครับ ก็จะเป็น 20.20 นะครับ แล้วกด next ไปเรื่อยๆครับ สิ่งที่เราตั้ง 20/20 เมื่อกี้ เราจะไปดูข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลทีหลังได้ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ในเมนู IP นี่แหละนะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำว่า pool ครับ P O O L จะเห็นว่ามันจะมีค่าที่เราเซตไว้เมื่อกี้แหละนะครับ ที่เราเว้นไว้เห็นไหมครับ อันนี้วิธีการดูที่เราเซตไปเมื่อกี้ว่าเราแจก IP ตั้งแต่เบอร์ไหนถึงเบอร์ไหนนะครับ ไปที่ IP แล้วก็เลือกไปที่ pool ครับ มันจะโชว์ค่าที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นะครับ ว่าเราจะแจก start IP ตั้งแต่เบอร์ไหนจนถึงเบอร์ไหนนะครับ อันนี้ความหมายก็คือ เราจะ start แจกตั้งแต่ IP เบอร์ 21 จนถึง 254 นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของ DHCP Server นะครับ อาจารย์กดในส่วนของแท็บ Lead ทิ้งไว้เลยนะครับ กดแท็บ Lead นะครับ แท็บที่ 3 ตรงนี้ทิ้งไว้เลย สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีข้อมูลของตัวอุปกรณ์ที่เข้ามาในระบบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการจำลองนะครับ หรือว่าสั่งให้กับตัว PC1 กับ PC2 เนี่ย เหมือนกับเริ่มทำการเสียบสายแลนเข้ามาในระบบ เราดูว่าเราจะได้ IP ไหมนะครับ อาจารย์สลับไปที่ GNS 3 นะครับ ผมจะเปิดคู่ไว้นะครับ ก็จะให้อาจารย์ดูหน่อยนะครับ ตรง PC1 อาจารย์สามารถดับเบิลคลิกนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ จะเจอหน้าต่างดำๆแบบนี้ ดับเบิลคลิกนะครับที่ PC 1 นะครับ ขึ้นหน้าจอสีดำๆแบบนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เขียนว่า PC 1
ใส่อะไรก็ได้ครับ
ใส่อะไรก็ได้ครับ
เมลอะไรก็ได้เมลอะไรก็ได้ครับไม่ต้องมีอยู่จริงนะ
อ๋อใส่เมล
จะเป็นเหมือน
เมลเมลก็ได้ผม ใส่หลอกแล้ว
อาจารย์อยากใส่ข่าวว่าใส่เมลตัวเองก็ได้นะครับ
เมล
ครับ